แบดมินตันอัปเดตนะครับ ตอนนี้นักแบดมินตันไทยมีแข่งขันอยู่นะครับ จะเป็นรายการอะไรบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้การแข่งขันแบดมินตันอาจจะดูเงียบๆนะครับ เนื่องจากการเก็บคะแนนเพื่อไป World Tour Final 2025 ได้จบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วในรายการออสเตรเลียโอเพนแล้วนะครับ แต่ว่าในอาทิตย์นี้ก็ยังมีการแข่งขันในระดับ World Tour นะครับ แต่ว่าเป็น World Tour ระดับซูเปอร์ 300 นะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งที่นักแบดมินตันไทยหลายคนลงแข่งก็คือรายการแบดมินตันชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ที่กำลังจัดขึ้นอยู่ตอนนี้ ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้างนะครับ รายการแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 ที่แข่งอยู่ตอนนี้นะครับ ชื่อว่ารายการ Syed Modi นะครับ ซึ่งเป็นแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ระดับซูเปอร์ 300 ที่แข่งที่ประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรายการเวิลด์ทัวร์รายการแรกนะครับสำหรับปี 2026 นะครับ ถึงแม้ว่าจะแข่ง 2025 แต่ว่าจะเริ่มนับคะแนนเพื่อไป World Tour Final 2026 เริ่มจากรายการนี้เลย ซึ่งนักกีฬาไทยที่แข่งในรายการนี้นะครับ มีเพียงประเภทเดียวคู่เดียว นั่นคือประเภทคู่ผสมนะครับ ก็คือโอโม่กับปอป้อนะครับ นักแบดมินตันคู่ผสมของไทย ซึ่งเป็นคู่ใหม่นะครับ เพิ่งจับคู่กันปลายปีนี้นะครับ แล้วก็เริ่มทำผลงานก็ได้เข้าเซมิไฟนอลหลายรายการนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงแชมป์นะครับ คู่นี้นะครับจับคู่กันหลังชิงแชมป์โลกนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับ รายการแรกที่ลงก็คือฮ่องกงโอเพ่นนะครับ แต่ว่าทัวร์ที่อยู่ฝั่งเอเชียอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจับเจอก็เป็นมือหนึ่งของโลกบ้าง มือสามของโลกอย่างคู่บาสกับเฟรมนะครับ ก็จับเจอนะครับ ส่วนในทัวร์ยุโรปก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็ในทัวร์ออสเตรเลียนโอเพ่นก็ดีขึ้นนะครับ ผลการที่ดีที่สุดของคู่นี้คือในเวิลด์ทัวร์ระดับซูเปอร์ 500 นะครับ ได้เข้าถึงเซมิไฟนอล 2 รายการ ก็คือรายการอาร์กติกโอเพ่นกับรายการออสเตรเลียนโอเพ่นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าดูจากรายชื่อที่ลงแข่งนะครับ มารายการอินเดียก็คือมาเพื่อเอาแชมป์นะครับ แล้วก็เพื่อเก็บคะแนน เพื่อทำให้ในปีหน้าจะสามารถเล่นรายการใหญ่ได้ทุกรายการ แล้วก็แน่นอนเป้าหมายก็คือไป World Tour Final 2026 นะครับ ซึ่งผลงานในรอบแรกจนถึงรอบเซมิไฟนอลก็ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นไปตามเป้าหมายที่ควรจะเป็น ก็คือยังไม่เสียเกมให้กับคู่ไหนเลยนะครับสำหรับคู่โอโม่กับปอป้อครับในทัวร์นาเมนต์นี้ โอโม่กับปอป้อนะครับปัจจุบันเป็นมือวางอันดับ 52 ของโลกนะครับในรอบชิงชนะเลิศจะเจอกับมือวางอันดับ 103 ของโลกนะครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ แต่ถ้าดูในชื่อของผู้ชายข้างบนก็อาจจะคุ้นเคยกันนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นเดจันนะครับ คนนี้ก็เคยคู่กับนักแบดมินตันตัวท็อปหลายคนไม่ว่าจะเป็นวิจาจ้าหรือว่า รามาวตินะครับ แล้วก็ผลงานที่จำได้ก็คือได้รองแชมป์ในรายการ Thailand Master Super 300 เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ โดยในรายการนั้นแพ้ให้บาสกับเฟรมในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ตอนนี้เขาก็มาจับคู่กับน้องคนนี้นะครับ น้องวาดาน่านะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นดาวรุ่งวัย 19 นะครับ น่าจะกำลังปั้นแล้วก็ขึ้นมาเป็นทดแทนคู่อื่นๆของอินโดนีเซียที่ลงไปนะครับ แน่นอนครับสองคู่นี้เป็นคู่ใหม่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากฟอร์มก็ควรเป็นโอโมกับปอป้อนะครับ ควรที่จะชนะได้นะครับ เพื่อที่จะเก็บคะแนนแล้วก็สามารถอัพคะแนนขึ้นไปเพื่อจะสามารถเล่น World Tour Final ได้ทุกรายการในปีหน้าครับ ถ้าเป็นไปตามเป้าคือได้แชมป์นะครับ ก็จะบวกประมาณ 7,000 คะแนนนะครับโอโมกับปอป้อก็น่าจะขึ้นไปประมาณอันดับที่ 38 37 ของโลกโดยประมาณนะครับ เพราะว่าแต่ก็ต้องดูคู่อื่นว่าอันดับโลกจะหล่นหรือว่าเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ก็เชียร์ให้ได้ตามเป้านะครับ จากรายการ World Tour Super 300 นะครับ ก็ยังมีรายการที่น่าสนใจอีกรายการหนึ่งคือรายการชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ก็ดูจากรายชื่อนักแบดมินตันหลายคนก็คุ้นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ผสมที่ได้เข้าชิงก็คู่น้องมูนากับน้องโนเอลนะครับ ซึ่งก็จับคู่กันมาตั้งแต่ทัวร์ยุโรปแล้วก็มาออสเตรเลียนโอเพ่นนะครับ ก็คู่กันมาหลายรายการก็เริ่มเข้ารอบลึกแล้วนะครับ มาในรายการนี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ได้เข้าชิงนะครับ ตอนนี้ก็เราลุ้นว่าจะสามารถจับคู่กันอย่างเปิดศักราชอย่างสวยงาม แล้วก็ได้แชมป์ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะเจอกับคู่ดาวรุ่งของไทยนะครับ ที่มีน้องกัจจังนะครับ ซึ่งเป็นดาวรุ่งเยาวชนไทยครับคู่กับน้องธนวินนะครับจำชื่อเล่นไม่ได้นะครับ แต่ก็รอลุ้นว่าผลจะเป็นยังไง ส่วนประเภทชายเดี่ยวนะครับ ก็แชมป์แล้วก็รองแชมป์ของปีที่แล้วก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่น่าสนใจคือน้องนิวพัชรกิจนี่แหละครับ จากบ้านทองหยอดนี่แหละครับ ก็มาจากเยาวชนนะครับ ปีนี้ยังแข่งเยาวชนอยู่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับได้เข้าชิงในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วนะครับ ก็เราลุ้นว่าจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า ถ้าคว้าแชมป์ได้ก็น่าจะเป็นนักแบดมินตันอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองนะครับ ในประเภทหญิงเดี่ยวเดี๋ยวให้รายละเอียดอีกทีนะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจ ในประเภทหญิงคู่นะครับ ก็แน่นอนน้องมูนานะครับ คู่กับน้องซาบีน่านะครับ ก็เป็นคู่ที่จับคู่กันใหม่นะครับ ขณะที่น้องอันนาพี่สาวของมูนานะครับ มีอาการบาดเจ็บนะครับ อัปเดตนะครับ ไปแอบถามมาแล้วนะครับ ว่าน้องอันนานะครับ น่าจะกลับมาเล่นอีกทีก็คือน่าจะเป็นกลางปีหน้านะครับ ก็น้องมูนาในประเภทหญิงคู่นะครับ ก็คงรอมูนากลับมาเพื่อเล่นกับพี่สาวแหละครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ส่วนในประเภทคู่ผสมนะครับน้องมูนาก็ดูดูไปก่อนว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าแต่ถ้าดูแล้วก็ยังดูมีแววนะครับ น้องมูนาเล่นคู่ผสมก็ถือว่าดีเลยนะครับ ส่วนในประเภทชายคู่นะครับ ก็จะเป็นคู่ ปุ้นพีมกับโอ๊ตทีมนะครับ คู่นี้ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าชิงได้นะครับ บอกว่าน่าสนใจก็คือในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ แน่นอนว่ามือวางอันดับหนึ่งของรายการนี้ก็คือน้องเมซ้ายสุภนิดาเกตทองนะครับ ปัจจุบันเป็นมือวางอันดับที่ 12 ของโลกนะครับ แน่นอนว่าน้องเมซ้ายนะครับ ก็ไปได้ไกลมากเลยนะครับ ได้ไปแข่งขันโอลิมปิก แล้วก็ได้แชมป์ World Tour ระดับซูเปอร์ 500 เมื่อปีที่แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าในปีที่แล้วในรายการนี้ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ก็ไม่สามารถได้แชมป์นะครับ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็อาการบาดเจ็บตอนนั้นก็น่าเสียดายนะครับ ก็ทำให้ต้นปีที่ผ่านมานะครับ น้องเมษายก็ไม่สามารถลงแข่งได้นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็กลับมาเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ได้เข้าชิงนะครับ ต้องบอกว่าในประเภทนักกีฬาแบดนะครับของประเทศไทยที่ไม่เคยขาดแคลนคนเก่งนะครับ ก็จะมีคู่ผสมแล้วก็หญิงเดี่ยวนี่แหละครับ ที่เราติดท็อปโดยตลอดนะครับ อย่างตอนนี้ก็มีน้องเมย์นะครับกับน้องหมิวที่ติดมือหนึ่งถึงมือแปดของโลกนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้องเมย์ซ้ายแล้วก็น้องครีมบุษนันนะครับ ดังนั้นหญิงเดี่ยวของไทยก็น่าจับตามองนะครับ ในรายการนี้น้องเมย์ซ้ายก็มาดีมากๆนะครับ แล้วก็คนที่สามารถต่อกรแล้วก็เล่นได้สูสีกับน้องเมย์ซ้ายนะครับ ก็คือเป็นน้องหนูแหวนนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์โลกเยาวชนคนล่าสุดนะครับ ก็เจอกันในรอบ quarter final หรือว่ารอบ 8 คนนะก็แต่เล่นกันสูสีในเกมแรกนะครับ แต่ท้ายที่สุดก็สู้เมซ้ายไม่ได้นะครับ ส่วนคู่ชิงของน้องเมซ้ายนะครับ เป็นน้องธิดาพรกิจวิสุนหรือว่าน้องบูมนะครับ คนนี้นะครับแข็งแรงมากๆนะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่โลดแล่นในรายการWorld Tour นะครับ แต่ก็ได้แชมป์ในรายการ International Challenge นะครับ ถึง 2 ประเภทใน 1 รายการนะครับ ก็คือได้หญิงคู่นะครับ กับประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็วิ่งสู้ฟัดนะครับ ก็อย่างหลายครั้งที่เอาชนะนักแบดมินตันจีนดาวรุ่งมาได้ ก็คือวิ่งสู้ฟัดจริงๆ ก็ไม่ธรรมดานะครับ อย่างในรอบ semi-final นะครับ ก็ปราบน้องส้มนะครับ ซึ่งเป็นน้องสาวของวิวกรวุฒิมานะครับ2-1 เกมนะครับ ก็แข็งแรงมากๆสำหรับน้องบูม ก็ลุ้นๆว่าพรุ่งนี้จะเป็นใครระหว่างเมซ้ายนะครับ ถือว่าเป็นตัวเก๋าของไทยณปัจจุบัน หรือว่าเป็นน้องบูมนะครับ ซึ่งเป็นคนที่แข็งแรงจริงๆครับ ชื่นชมตรงนี้นะครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็จะเริ่มแข่งเวลา 11 โมงนะครับ ก็แข่งที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ก็ลองไปดูนะครับ บอกว่าเลยว่าดูที่ติดสนามสนุกจริงๆนะครับ ตบกันมันมากๆครับ เสียงดังปุ้งปังปุ้งปังจริงๆ ไม่เหมือนกับดูในทีวีครับ ความสนุกก็ต่างกันนะครับ ก็ไปเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬานะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปไหนแล้วก็อยู่ใกล้แนะนำให้ไปครับ สนุกจริงๆสำหรับโอโม่กับปอป้อนะครับ รอบชิงก็แข่งเป็นคู่แรกของรายการแล้วครับ ก็แข่งบ่ายโมงครึ่งเวลาประเทศไทยนะครับ ใครที่อยากดูก็สามารถดูได้ที่ทาง True Sport 7 นะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ ก็รอลุ้นครับ ยังมีแบดมินตันดีๆให้ดูนะครับสำหรับประเทศไทย ก็ ยังไงก็จบรายการนี้แล้วก็ยังมีรายการแน่นอนซีเกมนะครับที่จะเริ่มแข่งประมาณวันที่ 7 วันที่ 9 อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าตารางยังไม่ออกแล้วก็นักกีฬาต่างประเทศก็ยังไม่ประกาศเท่าที่ควร แต่ว่าล่าสุดก็มีอินโดนีเซียประกาศแล้วนะครับ ก็มีตัวท็อปหลายๆคนไม่ว่าจะเป็น กูตาม่าหรือว่าน้องภาษาลีบูนะครับ ตัวเก่งที่คู่ผสมที่แย่งตั๋วไทยไป World Tour Final ได้ก็เข้ามาแข่งรายการนี้นะครับ นั้นก็รอดูแล้วก็ติดตามเชียร์นักกีฬาไทยไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ